เด็กสามคนเป็นเพื่อนกัน ไบรอัน แอรอน และเฮนรี่ พ่อแม่ต่างช่วยพวกเขาจัดของไปโรงเรียนวันแรก ดูเด็กพวกนี้แล้วบอกว่าพ่อแม่ใครไม่ใส่ใจลูกที่สุด เฮนรี่กำลังถือกล่องข้าวที่เต็มไปด้วยอาหารทำเองจากบ้านมากมาย หนังสือเรียนของไบรอันมีโพสต์อิทแปะไว้ว่า รักจากแม่ ท่าทางเขาจะมีแม่ที่ใส่ใจ และแอรอนใส่เสื้อยืดทับแจ็คเก็ตอีกที แถมถุงเท้าก็คนละข้างและไม่เรียบร้อย พ่อแม่ที่ใส่ใจลูกไม่น่าจะปล่อยให้เขาออกจากบ้านแบบนี้ เจมม่าตื่นขึ้นมาในปราสาทลึกลับแห่งหนึ่ง เธอเดินไปรอบๆปราสาทหาทางออก สักพักเธอก็เหนื่อยอ่อนและหิวโหย จังหวะนั้นเลยได้เจอเข้ากับครัว และสังเกตเห็นว่ามีอาหารสี่จานอยู่บนโต๊ะ ดูน่ากินทีเดียว แต่เธอไม่แน่ใจว่าจะปลอดภัยไหมถ้ากินมัน ช่วยเจมม่าตัดสินใจเลือกจานที่ปลอดภัยหน่อย ดูที่ซุปใกล้ๆสิ คุณเห็นลูกตามนุษย์ไหม และสเต็กก็มียาพิษเคลือบอยู่ ส่วนเบอร์เกอร์ก็มีแมงมุม พาสต้าดูไม่น่าจะมีพิษมีภัย ร็อบกับเจสสิก้าไปฉลองฮันนีมูนบนเรือสำราญหรูลำหนึ่ง แต่ทันใดนั้นสภาพอากาศก็แปรปรวน และเรือก็เจอเข้ากับพายุลูกใหญ่น่ากลัว หลังพายุสงบ ร็อบพบภรรยาของเขานอนไม่ได้สติอยู่ในห้องพักบนเรือ เซฟนั้นเปิดอ้าอยู่ เงินและเครื่องเพชรของพวกเขาหายไปหมด เจสสิก้าบอกร็อบว่าหัวเธอโดนกระแทกตอนเกิดพายุและสลบไป ร็อบได้สืบสวนเหตุการณ์พร้อมๆกับลูกเรือ และพบผู้ต้องสงสัยสามคน อเล็กซ์บอกว่าระหว่างที่เกิดพายุเขาอยู่ในห้องน้ำตัวเองเพราะรู้สึกคลื่นไส้มาก เอริกกำลังยกบาร์เบลอยู่ที่ฟิตเนสเพราะเขาเป็นนักเพาะกายมืออาชีพ ส่วนทอมกำลังนอนอยู่ ร็อบรู้ได้เลยว่ามีสองคนโกหกเขา ใครกัน เอริกไม่มีทางยกบาร์เบลได้ตอนที่มีพายุ และถ้าคุณดูเจสสิก้าใกล้ๆ จะเห็นว่ากระเป๋าเธอมีแต่เพชรและเงินเป็นฟ่อน แปลว่าทั้งคู่ช่วยกันสร้างเรื่องตบตา นาฬิกาสามเรือนแขวนอยู่บนผนัง แต่มีแค่เรือนเดียวที่บอกเวลาถูกต้อง เรือนไหนล่ะ มีใยแมงมุมเกาะอยู่ที่เข็มนาฬิกาเรือนแรก แปลว่ามันไม่ได้เดินมานานมากแล้ว เวลาที่มันบอกไม่ตรงแน่ เรือนที่สองมีตัวเลขบางตัวอยู่ผิดตำแหน่ง เลขสิบสองกับเก้ามันสลับกัน แต่เรือนที่สามบอกเวลาถูกต้อง เคลลี่ชวนบรรดาเพื่อนสนิทมาปาร์ตี้ชุดนอนกัน แต่หนึ่งคนในห้องนี้เป็นขโมย คนไหนหรอ ขโมยกำลังซ่อนอยู่ใต้เตียง ศาสตราจารย์แฮโรออกจากที่ทำงานตอนสามทุ่มและติดฝนหนักระหว่างกลับบ้าน คืนนั้นฝนตกทั้งคืน เช้าวันต่อมาเขาก็ยังไปทำงานสายเพราะว่ารถติด เมื่อเขาไปถึงที่ทำงานก็พบว่ามีคนงัดห้องเข้ามาและวาดรูปกราฟฟิตี้เต็มผนังไปหมด เขาต้องถามผู้ต้องสงสัยสี่คนที่เพิ่งจะสอบตกวิชาที่เขาสอนไป เจนนี่บอกว่าเธอไปเล่นโยคะแล้วก็เข้านอนเร็ว ริกอยู่ที่ฟิตเนสตลอดทั้งเย็น ลิลลี่ไปเดินเล่นกับแฟนที่สวนสาธารณะและดูดาวกัน และวิกกี้ทำงานกะดึกที่โรงหนัง ใครกำลังโกหก ลิลลี่ไง ก็ฝนตกทั้งคืน เธอจะไปดูดาวในสวนได้ยังไงกัน ดูรูปนี้สิ คุณหาดอกไม้ที่แปลกกว่าดอกอื่นเจอไหม อันจิ๋วตรงมุมซ้ายนี่ไง นางงามตัวเต็งสี่คนเข้ารอบชิงมงกุฎกำลังเตรียมตัวสำหรับการแสดงรอบสุดท้าย แต่ทันใดนั้นเฮเลนก็พบว่ามีคนทำชุดราตรีของเธอเสียหาย เฮเลนเลยไปสอบถามผู้หญิงคนอื่นๆ คอร์ตนี่บอกว่าเธอกำลังแต่งหน้าอยู่ตอนนั้น สไตลิสต์ของเธอยืนยันได้ เจนนิเฟอร์กำลังยุ่งคุยกับนักข่าวอยู่ และเคลลี่ก็ถ่ายรูปลงอินสตาแกรมตอนนั้น ใครเป็นคนทำชุดเฮเลนเสียหาย เจนนิเฟอร์ไง ดูผมเธอสิ เธอซ่อนกรรไกรอยู่ พ่อแม่ไปเที่ยวต่างจังหวัด และทิ้งลูกชายชื่อจิมกับหมาชื่อชักไว้ตามลำพัง ในเย็นวันหนึ่ง และมันเป็นคืนวันศุกร์ จิมเลยคิดว่าจะจัดปาร์ตี้ เขาชวนเพื่อนๆมาสามคน พอพวกนี้มาถึง ชักก็เห่าไล่แขก จิมเลยเอามันไปขังไว้ในห้องพ่อแม่ อีกครึ่งชั่วโมงต่อมา เขากะว่าจะเข้าไปดูมันหน่อย แต่พอเปิดประตูปุ๊บ กลายเป็นว่าเจ้าหมาหายไปซะแล้ว ทั้งๆที่หน้าต่างก็ปิดหมด จิมเลยไปสอบถามแขก เราบอกว่าเขาเล่นวิดีโอเกมอยู่ นอร่ากำลังอัดคลิปเต้นลง ติ๊กต็อก อยู่ในห้องนั่งเล่น และแดนก็กำลังทำของว่างอยู่ในครัวกับจิม ใครเป็นคนขโมยหมาไปพ่อแม่ของจิมนะแกล้งเขา เห็นไหม สองคนนั้นอยู่ในพุ่มไม้ และหมาก็อยู่กับพวกเขา ดูรูปนี้สิ คุณหาหัวขโมยเจอไหมเขากำลังซ่อนอยู่หลังต้นไม้ ดูลิงพวกนี้สิ มีอยู่สามตัวที่ไม่เหมือนเพื่อน คุณหาเจอไหม ลิงตัวนี้กำลังอุ้มลูก ตัวนี้กำลังซ่อนกล้วย และตัวนี้มองไปทางอื่น นางพยาบาลโซอี้ได้รับข้อความจากบุคคลนิรนามว่ามีแวมไพร์บุกเข้ามาในโรงพยาบาลแล้ว ตอนที่เธอกำลังจะไปห้องตรวจ ก็เจอเข้ากับคนสามคนที่ทางเดิน จูส แซม และเดบบี้ ช่วยโซอี้ดูหน่อยว่าคนไหนคือแวมไพร์ตัวจริง เดบบี้มีรอยลิปสติกสีแดงเต็มหน้า เพราะว่าเธอมาเยี่ยมแซมแฟนหนุ่มของเธอ ดูสิ สองคนนั้นแอบกุมมือกันด้วย แซมเองก็มีคราบลิปสติกของเดบบี้เต็มหน้ากับคอไปหมด ส่วนจูสก็กำลังแบกเป้ที่มีคราบเลือดอยู่ เธอต้องขโมยเลือดที่บริจาคมาแน่ๆ ดูรูปนี้สิ คนไหนจะสามารถหนีออกจากคุกได้ นักโทษคนแรก เพราะว่าโซ่ของเขาถูกถอดออกแล้ว คนที่สองยังไม่ได้คลายล็อกโซ่เลย ดูบรรดาสาวๆพวกนี้ให้ดี ในนี้มีหนึ่งคนที่เป็นขโมย ดูออกไหมว่าใครคือคนร้าย ผู้หญิงคนที่สาม เธอกำลังถือโทรศัพท์ที่เป็นของผู้หญิงคนที่สี่ เพราะมีรูปของคนที่สี่อยู่บนเคสมือถือแนนซี่ฝันอยากจะไปชมนิทรรศการของศิลปินคนโปรดมาหลายปีแล้ว และเมื่อนิทรรศการนี้มาเปิดในเมืองของเธอ เธอก็ได้โทรหาเพื่อนสามคนเพื่อเชิญให้ไปกับเธอด้วย แต่ทุกคนปฏิเสธหมด เวนดี้บอกว่าเธอต้องไปดูคอนเสิร์ตและซื้อตั๋วมาแล้วด้วย แชนนอนบอกว่าเธอป่วยและไม่อยากออกจากบ้าน วิกกี้บอกว่าเธอต้องพาน้องสาวไปเรียนเต้น แนนซี่หัวเสียมากและตัดสินใจว่าจะเลื่อนไปพิพิธภัณฑ์วันต่อไปดีกว่า สองสามชั่วโมงผ่านไป แนนซี่ก็ไปส่องโซเชียลมีเดียของเพื่อนๆเธอ แล้วก็โกรธไปอีก เพื่อนเธอคนหนึ่งโกหก ใครกันที่โกหก แชนนอนไงล่ะ เธออยู่ในรูปกับเวนดี้ที่คอนเสิร์ต ในตอนเช้าหมอจิวไปถึงที่โรงพยาบาล แล้วก็เข้าไปในวอร์ดเพื่อไปดูคนไข้รายใหม่ๆ เมื่อหมอจิวเห็นพวกเขา เธอรู้ทันทีเลยว่ามีคนหนึ่งปลอมเป็นคนไข้ คนไหนล่ะ คนไข้คนแรก สีผมของผู้หญิงในรูปไม่เหมือนกับของเธอ นักสืบแดเนียลมีคนโทรเรียกให้มาที่โรงแรมแห่งหนึ่ง มีคนงัดห้องที่แพงที่สุดในโรงแรมนั้น แดเนียลเช็ควิดีโอจากกล้องวงจรปิด แต่ก็ไม่เห็นอะไรที่น่าสงสัย เขาก็เลยไปสอบปากคำแขกของโรงแรม แครอนเอาตั๋วไปโรงละครให้เขาดู และบอกว่าเธอไปดูโอเปร่ามาเมื่อเย็นวันก่อนหน้า เจนนั้นเหนื่อยมาก เธอก็เลยกลับบ้านแล้วหลับไป แฮโรว่ายน้ำอยู่ที่สระเมื่อตอนเย็น และไม่ได้สังเกตเห็นอะไรผิดปกติ คุณช่วยนักสืบแดเนียลหาคนร้ายได้ไหม เจนเป็นแขกในโรงแรม เธอจะกลับบ้านไปนอนทำไม มันเป็นคืนวันฮาโลวีน จอยกำลังเตรียมบ้านเพื่อจัดปาร์ตี้ ทันใดนั้นก็มีคนกลุ่มใส่ชุด costume น่ากลัวมากดกริ่งหน้าบ้านจอย และตะโกนว่า Trick or treat จอยรีบเข้าไปในครัว เปิดตู้เย็น และพบว่าขนมที่เตรียมไว้ให้แขกที่จะมาแบบไม่ทันตั้งตัวนั้นหายไปหมดเลย เธอโทรหาน้องสาวสามคนและถามพวกเขา เบธบอกว่าเธออาบน้ำอยู่ ส่วนแมรี่ออกจากบ้านไปซื้อของมาตกแต่งปาร์ตี้วันเกิด และเอริก้าก็กำลังดูวิดีโอสอนแต่งหน้า เพราะเธออยากได้เมคอัพฮาโลวีนสุดปัง น้องสาวคนไหนเอาขนมไปแมรี่ เธอบอกว่าไปซื้อของมาตกแต่งงานวันเกิด แต่นี่มันปาร์ตี้วันฮาโลวีนนะ ปีเตอร์กลับมาบ้านระหว่างเวลาทำงาน เพราะว่าลืมโทรศัพท์ไว้ที่อพาร์ตเมนต์ ในห้องนั่งเล่น เขาเห็นว่ารูมเมทที่ชื่อไบรอันกำลังนอนสลบไม่ได้สติอยู่ และมีบุรุษพยาบาลกำลังยืนอยู่ข้างๆเขา บอกว่าไบรอันโดนวางยาพิษ แต่โชคดีที่เขาโทรหารถพยาบาลได้ทันก่อนจะหมดสติไปปีเตอร์เอาโทรศัพท์มาแล้วโทรแจ้งตำรวจทันที ผู้ชายคนนี้เป็นบุรุษพยาบาลปลอม และบุกรุกเข้ามาในบ้านเขาและมาวางยาพิษรูมเมท ปีเตอร์รู้ได้ยังไงหน้าบ้านเขามีรถจอดอยู่คันเดียวและไม่ใช่รถพยาบาลด้วย ในวันเกิดครบรอบอายุ ห้าสิบ ปีของเจอรัน เขาได้รับสายโทรศัพท์แปลกๆจากแฟนเก่าที่ชื่อเดบบี้ สองคนนี้เคยเดทกันสมัยเรียนมหาลัยตอนที่เจอรันอายุ ยี่สิบสี่ ปี เดบบี้บอกว่าทั้งคู่มีลูกสาวด้วยกันชื่อวิกกี้ และในวันเกิดอายุครบ ยี่สิบห้า ปีของวิกกี้ เธอได้รู้ความจริงเรื่องพ่อของเธอแล้วก็หนีออกจากบ้านไปเจอรันสัญญากับเดบบี้ว่าจะหาเธอให้เจอ และเขาก็จ้างนักสืบมา อาทิตย์ต่อมานักสืบก็พาหญิงสาวสามคนมาที่บ้านเจอรัน ช่วยเขาหาลูกสาวตัวจริงหน่อย คนที่สาม เพราะเธอมีผมสีแดงเหมือนเจอรันและตาสีเทาเหมือนเดบบี้ วอลเตอร์แวะมาหาเบกกี้แฟนสาวของเขาในที่ทำงานของเธอ เธอเป็นบาริสต้าอยู่ที่ศูนย์วิจัยวิทยาศาสตร์ เมื่อวอลเตอร์เข้าไปที่ร้านกาแฟ เขาก็เห็นว่ามีเบกกี้สองคนกำลังทะเลาะกันเองอยู่ พอสองคนนี้เห็นเขา ต่างคนก็ต่างตะโกนว่า เอาเธอออกไป เธอเป็นร่างโคลนปีศาจฉัน ช่วยวอลเตอร์หาเบกกี้ตัวจริงหน่อยสิดูที่โลโก้ร้านกาแฟสิ โลโก้บนชุดยูนิฟอร์มของผู้หญิงคนซ้ายดูแปลกๆ เธอต้องเป็นร่างโคลนแน่